สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Grounded นะครับ หรือมนุษย์ตัวจิ๋วนั่นเองนะ วันนี้เราจะมาขยายอาณาเขตนะครับ อันนี้ไปเจอในช่วงนอกรอบพอดีเนาะ มันเป็นวิธีการคาบพื้นนั่นเองนะครับ กูตัดต้นไม้ต้นนี้ก่อน จึ๊บ จึ๊บ ชึบ อ่า ชึบ ชึบ แล้วก็ชึบ อ่า ล่วงไปแล้ว โอเค พอดีว่ามันมีขายอยู่ในแลบนั่นเองนะครับ ก็หาไปดิ เออ ก็หาเข้าไปสิ แม่งอยู่ตรงไหนก็หาไปสิ แม่งเอ้ย อยู่ในแลบก็ไม่มีใครบอกใครกล่าวอะไรเลย โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาตัดต้นไม้เพื่อขยายอาณานิคมนะครับ กินน้ำก่อนจะตายโหงแล้ว กินน้ำและอาหารให้เต็มนะ เลือดเราจะได้คูลดาวน์ อ่า เลือดเราจะได้รีเจนนะ คูลดาวน์อะไร รีเจนสิ อ่า อันนี้ที่ผมตัดทิ้งเอาไว้นะ เออ ตัดก่อน ตัดก่อน เดี๋ยวว่าไปก็ลืมเปิดมาโครทุกทีเลยนะ ผมว่าผมจะเปิดมาโคร อืม ขอตัวเปิดมาโครสักครู่แล้วกันนะครับ จะได้ตีเร็วๆนะ อ่า โอเค ดูเหมือนว่ามาโครจะใช้ได้นะ อ๋อ เมื่อกี้อะไรสไลด์ เกมนี้ยังมีบั๊กมีอะไรอยู่นะ อืม หวังว่าทีมงานจะมาแก้นะ โอ้ โอเค ล้มลงไปเยอะๆ เราจะขยายอาณานิคมให้กว้างเลยนะครับ กว้างขวางเลยนะ อืม เอาขวานพัง มันซ่อมขวานได้ปะ ดูเหมือนพังแล้วพังเลยนะ ซ่อมไม่ได้นะ ใช่ปะ เออ เหมือนว่าซ่อมไม่ได้ พังแล้วพังเลยก็ช่างหัวแม่งพังแล้วพังเลยก็พังแล้วพังเลยไปเลย อ่า เรามาคราฟใหม่ก็ได้ ใช้เชือกหนึ่ง หินสอง แล้วก็ ไอ้ถั่วงอกสามนะ เชือกมีแล้วหิน หินสอง อ่ะ แถวนี้น่าจะมี อ่า นี่ขยายอาณานิคมนะ เรามาขยายอาณาเขตบ้านกัน ดู ขยายซะยิ่งใหญ่เชีย เอาซะเยอะเลยกู ตัดอย่างเดียวจังหวะนี้ตัดอย่างเดียว ก็ลืมไปว่าเปิดมาโครแล้วจะคลิกซ้ายอย่างเดียวเลยเราอืม อึ๊บ อึ๊บ โอเค แรงมันหมดง่ายเกิน โอ้ยเนาะ อ่อนแอจังวะเฮ้ย นี่คือ The Devil นะเว้ยเฮ้ย จะอ่อนแออะไรขนาดนี้เนี่ยฮะ ฮะ ตามชื่อช่องนี่ ชื่อช่องเลยดิเฮ้ย โถเอ้ย ชื่อช่องซะใหญ่โต ตัวละครกูดันอ่อนแอทุกตัวเลยแม่งเอ้ย อ่อนแอเหลือเกิน ฮะ ฮะ เออ โอ้โห ดู กว่าจะตัดได้แต่ละต้น มา เรามาแบกกัน แบกไป รวมๆกันเอาไว้ ตรงจุดจุดเดียวนะ เวลาเราขึ้นไปเราจะได้ขึ้นไปทีเดียว ผมเอาไว้ตรงนี้เนี่ยแหละ หน้าทางขึ้นนะครับ อ่า วันนี้เสียงไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะ ไมค์หูฟังก็งี้แหละครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้ มันไม่เหมือนกับไมค์แบบไมค์ตั้งโต๊ะหรือพวกไมค์สตูดิโอนะที่มันสามารถจูนเสียงปรับเสียงอะไรได้เนาะ อ่า เอาเต็มวัยยังวะเฮ้ย ใส่แค่หมวกมดเองนะเนี่ย อ๋อ ล่วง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 โรย <laughs> ล่วงโรยเลยปะเนี่ย เออ ดีนะที่ยังไม่ตัดเยอะกว่านี้อ่ะ ไม่งั้นเละแน่นอน อ่า วันนี้ก็ขี้เกียจดัดเสียงนะ เพราะฉะนั้นเสียงที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นเดิมๆนะ เสียงแบบเสียงเพรียวๆเลยนะครับ เออ ขี้เกียจดัดเสียงรำคาญ เพราะปกติผมจะดัดเสียงให้มันดูเล็กๆ ดูแคบๆนะครับ อ่า ดูให้มันแบบเข้าหูเด็กๆสักนิดนึงอะไรแบบนี้นะ อ่า วันนี้ก็เลยดูแบบเสียงแบบออกแตกๆแห้งๆหน่อยนะ เสียงผมก็อย่างนี้นี่แหละ กินน้ำก่อนแป๊บนึงครับ อ้อ สวัสดีครับ ประชาชนชาวไทย <laughs> กูก็เล่นไปเรื่อย เล่นไปเรื่อย เออ ช่องนี้เล่นขำๆ สนุกสนุกนะ ไม่ต้องไปเน้นซีเรียส ไม่ต้องไปเน้นจริงจังนะ อ่า เราไม่จริงจังครับ แต่เราจริงใจอย่างเดียวนะครับ อ่า จังหวะนี้ก็มา มายาวๆครับ <laughs> โอ้โห หมดยังเนี่ย ตัดไปเยอะแค่ไหนเนี่ย โอ้ เยอะแค่ไหนไม่รู้ แต่ที่รู้เราต้องขยายอาณานิคมของเราให้กว้างขวาง นี่เป็นการขยายอาณาเขตของชาวซิดนะ <laughs> ใช่เหรอ <laughs> มันขยายกันอย่างนี้เหรอ <laughs> เออ ซิดมันขยายอย่างนี้เหรอ ได้ข่าวว่าซิดมันบุกยึดอย่างเดียวเนี่ย ซิดไม่สร้างฐานอย่างนี้เนี่ย <laughs> เออ โอ้ ถ้ามันยังนานยังยาวอย่างนี้นี่ ผมว่าผมจะ super high speed ตอนตัดดีกว่านะ เพราะผมไม่รู้ว่าแค่นี้พอไหม ถ้าเกิดเวลาจะตัดอีกรอบนึงนะครับ เวลาตัดต้นไม้อะ เออ เผื่อว่าจะตัดอีกรอบนึงอย่างเงี้ย ก็อย่าใส่ high speed ไปเลยนะ เอาแบบ รวดเดียวเลยอะ เพราะคลิปนี้ผมกะจะไม่อัดยาวนะ กะจะอัดสั้นๆ เป็นคลิปสร้างบ้านเนาะ คลิป สร้างอาณานิคมขยายอาณาเขตนะครับ เลยไม่อยากจะทำให้มันยาวสักเท่าไหร่ เห็ดเพิ่งเก็บไปแม่งโตอีกแล้วเหรอ พอไหมล่ะเนี่ยที่ตัดมาเนี่ย อ๋อติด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  เดี๋ยวมึงเจอกูตัด เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวโดนตัดแน่มึง ขวางทางอะ <laughs> ข้อหาขวางทาง ขวางทางใครได้อย่าขวางทางซิดก็พอ <laughs> โอ้โห เฮ้ย จะเยอะเกินไปแล้วนะ สร้างเองบ่นเอง <laughs> เออ ต้องการให้มันกว้างๆใหญ่ๆนะ เราก็จะจัดกว้างๆใหญ่ๆ อ๋อ กด ไม่ต้องกด E ค้างก็ได้ กด E ครั้งเดียวก็สามารถระวางได้เลย แต่มันต้องกดยิกๆหน่อย แบบนั้นกับแบบ E ค้างเลยเนี่ยเร็วกว่ากัน อันนี้ดูเหมือนจะเร็วกว่านะ คงจะได้ยินเสียงผมกด E รัวๆบ่อยนะครับ อ่า ก็ตามเวรตามกรรมอ่ะนะ <laughs> หัวเราะแบบชั่วร้ายไงล่ะ อืม มันไม่ใช่หน้าที่ของเรา ที่ต้องสนใจนะ <laughs> อืม อืม อีกสักหน่อยคงอยากได้บันได <laughs> บันไดอะไร อยากได้บันไดลิง จริงๆนะครับ เกมนี้มันน่าจะมีบันไดลิงอยู่แหละมั้ง น่าจะนะ บันไดลิงก็คือบันไดเชือกอะครับ ไอ้บันไดที่เอาไว้โรยตัวลงมาข้างล่างแบบเนี้ย อืม แบบนี้นี่แล้วไม่เอาภาพมาประกอบมาเนี่ย พูดแบบนี้แล้วก็ไม่เอาภาพประกอบมา ใครเขาจะเข้าใจว่าเฮ้ย เออ ก็ช่องนี้เป็นแบบ standard เลยเพียวๆนะ ไม่ค่อยตัดต่อเยอะนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทุกคนจะได้ยินหรือได้เห็นก็ เป็นตามที่เห็นนะครับ เป็นตามที่เห็นและได้ยินเนาะ เออ อืม เอาที่ตัดลงมามันไปไหน ร่วงโรยไปนู่นนะ มันลงมาอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลย เราลงไปเก็บมันหน่อยแล้วกัน เปลี่ยนใจไวยังวะเฮ้ย โหเยอะเลยข้างล่างตรงนี้ อืม มันจะเยอะไปไหนเนี่ย อ่า เอามากองไว้ แค่นี้มันยังไม่พอใจ ท่านซิดผู้นี้หรอกนะ <laughs> ไม่พอใจข้าหรอก <laughs> แค่นี้มันยัง มันยังเล็กอยู่เลยอะ ฐานทัพเราอะ ต้องการใหญ่กว่านี้ ยิ่งใหญ่กว่านี้ ยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้ มีอีกไหม แค่นี้ไม่พอผมหรอก พื้นที่มันเล็กไป ทำทั้งทีต้องทำให้มันยิ่งใหญ่ดิ เออ เอาติดติด ติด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  ฮึบ อ่า เกือบตกแล้วไหมล่ะ เกือบได้ลงไปเที่ยวกันข้างล่างแล้วไหมล่ะ เออ ไปเที่ยวกับขอนไม้อะ ไปคุยกับรากมะม่วงไง เลือดเหลือน้อยด้วย อ่า เรามียางไม้อยู่เยอะนะ น่าจะทำเลือด จริงๆมันน่าจะมีแบนเน็ตเวลสองนะ เออ มันมีปะ ไม่น่าจะมีนะ มีก็คงจะดี อ่า เอานี่มาอีก โอ้ มันต้องมากดเทละนิดเทละหน่อยนะ เออ ได้เท่าไหร่วะเนี่ย สิบอัน กดตั้งเยอะได้แค่นี้เองเหรอ เอาเถอะว่า แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว กินอาหารและน้ำให้เต็มนะครับ อาหารแล้วก็น้ำกินให้เต็ม เลือดเราจะได้รีเจน
That was refreshing.
เองนะ แล้วก็ พันแผลด้วย เพิ่มความเร็วในการรีเจนนะ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ super speed high speed ในการ ตัด ต้นไม้เพื่อ สร้างอาณานิคมเพิ่มนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน จะสร้างอาณานิคมเราต้องมีแบบแผนด้วย ก็คือเราต้องสร้างพื้นเพิ่ม ครับ crafting ครับ พื้น ไอ้พื้นนี้ก็ไปเอามาจากในแลบนะ อ่า เผื่อไม่รู้กันนะ มันอยู่ในแลบนะครับ สามารถซื้อได้เนาะ ใช้พันเดียวเองมั้ง ใช้พันวิจัย หนึ่งพันค่าวิจัยนะ ขนาย ขนายอะไรล่ะ ขยายอาณานิคมแห่งชาวซิธ <laughs> โอ้ อึ๊บ ขยับไปนู่น ขยับไปอีก เออ เอาเกมนี้นั่งไม่ได้เหรอ ถ้ากดอะไรนั่ง กดคอนโซลไม่ใช่เหรอ ไม่จำได้ว่าไม่กด control นั่งนี่วะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ อีกา อ้อ ใช่ ลืมบอกไปนะครับ เกมนี้สามารถฆ่าอีกาได้นะ ฆ่านกได้ โดยใช้ลูกธนูนะ ผมอยากจะลองดูเหมือนกันว่าถ้าเกิดเรายิงนกเนี่ย มันจะมาจิกเราเลยไหม เออ น่าทดลอง น่าทดลอง ทดลองที่อะไรแพงๆอย่างเงี้ยกู ฮึบ ชึบ ขยับ กระเดิบ กระเดิบ กระดิด นิดนึง นิดนึง ไปอยู่ตรงนู้น เอ้ย เออ โถ่เอ้ย ไม่เป็นไร ไล่แค่นี้ก็เอาวะ มา เข้าสู่ High Space กันดีกว่านะ เรามาตัดต้นไม้กันยาวๆ ไป โอเคนะครับ ผมคิดว่าน่าจะตัดพอแล้วนะ ต่อไปก็ต้องเป็นการเก็บนะครับ โอ้ยแหลกเลยเว้ย โอ้โห เฮ้ย ตอนแรกก็คิดว่าตัดไม่เยอะขนาดนี้นะ โหแหลกเลยอะ กระตุกไปชั่วขณะเลยอะ โอเคนะครับ เดี๋ยว เก็บนี่ก็คงจะนานเหมือนกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ High Speed เหมือนเดิมนะ เออ อ่า โอเคนะครับ เรามาเจอตรงนี้เลยเนาะ อ่า อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะหมดแล้วมั้งนะ นี่ครับทั้งหมดมาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว น่าจะหมดจริงๆ อืม ก็เหลืออยู่หน่อยนึงแหละก็ไม่เป็นไร โอเคนะครับ ทุกคนที่ทุกคนจะเห็นนั้น จะเจอแบบ Hyper Space นะ ไม่ถึงห้านาทีหรอกนะ ประมาณสี่นาทีก็ตัดมาถึงตรงนี้เลยนะ อ่า รวบรัดตัดตอนไงครับ อย่างที่พูดไปช่องนี้ไม่เน้นเชื่องช้าอึดอัดนะ เราต้องรีบๆ เราต้องเร็วๆกว่าชาวบ้านเขาเนาะ เออ เราจะทำอะไรเราต้องรวดเร็วทันใจนะครับ โอ้ ดูสิ โถเอ้ย โถโถ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ที่ทุกคนเห็นนี่คงไม่ถึงห้า ไม่ถึงห้านาทีหรอก แต่ ที่ผมทำไปนี่เป็นชั่วโมงเลยนะครับ อ่า เผื่อยังไม่รู้กันนะ กว่าผมจะเก็บเสร็จเนี่ย เป็นชั่วโมงเลยนะ กว่าจะตัดด้วย ทั้งตัดทั้งเก็บเลยนะ เป็นชั่วโมงเลยนะ แต่ผมจะตัดรวบรัดไม่ ไม่ให้เกินนะครับ อ่า ก็หลังจากที่ทำอาณานิคมนี้เสร็จแล้ว คลิปหน้าเราคงมาเป็นคนป่ากันนะ เรามีธนูแล้วนะครับ อ่า เรามีธนูมีลูกศรเป็นร้อยเลยนะ คลิปหน้าเราจะไปฟาร์มเยอะๆเลย อืม ฟาร์มขนหมัดนะ เอามาทำลูกธนูเพิ่ม โอ้ ขนาดใส่หมวกมดช่วยขึ้นมาแค่ช่องเดียว มันน่าจะเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่านี้นะ โกงได้ปะ โกงดีกว่ามั้ง มันจะได้ ยกของได้เยอะๆอ่ะ เออ น่าโกง น่าทดลองการโกงนี่ดูจริงๆ แบบจริงๆเลยนะ เออ โอ้ น่าลอง ไม่ลองไม่รู้เว้ยว่าโกงได้เปล่า เพราะฉะนั้น ลองเลยครับ ขอตัวโกงแป๊บหนึ่ง ตัดไปเจอกันอีกทีหนึ่งก็ตอนยังไม่ตอนโกงเสร็จแล้วนะ ไป โอเค ผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ มันโกงไม่ได้นั่นเองนะครับ อ่า ก็การโกงเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ไม่ควรทำเป็นเยี่ยงอย่างหรือทำตามเนาะ เออ อืม ในเมื่อโกงไม่ได้งั้นเราก็ไปในแบบของเราเลยแล้วกัน อ่า แม่งเอ้ยเสียดายชิบหาย ถ้าโกงได้นี่กูเสร็จไปนานแล้ว คงยกมาหมดนี่แหละ โถเอ้ย ไอ้ถ้าเกิดหมดกองนี้หมด ตรงนี้เมื่อไหร่ก็จะพอก่อน เดี๋ยวที่เหลือแล้วก็ เอาไว้ตรงนั้นแหละเผื่อไว้ทำอะไร เนี่ยกองกองทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยแหละเผื่อไว้ ใช้งานเนาะอืมกองอยู่เต็มเลย <laughs> เออ ก็อย่าหาทำตามนะครับ การโกง เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ อ่า ถือว่า ทำให้ดูแล้วนะ เออ แต่ไม่ได้ทำให้เห็นนะ ก็คือตัดไปเลยนะครับ ก็โกงไม่ได้นะ อย่างที่เห็น แหมถ้าโกงได้ก็ดีเหมือนกัน เซตมดเนี่ย ผมบอกเลยถ้าใส่ครบเซตมันจะอยู่ที่ประมาณแปดนะ สามารถแบกได้แปดชิ้นนะ ก็สายแรงงานนะครับ แต่ว่าเนื่องจากของของเรามันมีจำนวนที่น้อยน้อย น้อยเหลือเกิน จึงทำให้เราไม่สามารถ จัดให้มันเยอะๆได้ หรือครบเซตนั่นแหละ โยนไปนู่นก่อน จะได้ไม่ต้องเดินมาไกล มันไกล เข้าใจไหมว่ามันไกล ฮะ ขี้เกียจเดิน หืม ฮะ โยนไปนู่นเลย โยนไปนู่นเลย โยนไปไกลๆเลย ร่วงลงไปข้างล่างแล้วด้วยมั้งไหนสงสัย โยนไป อ่า น่าจะร่วงลงไปข้างล่างแล้วแหละ สิ่งปลูกสร้างพวกนี้มันไม่สามารถทะลุลงไปได้นะ แต่ถ้าเกิดพวกใบมงใบไม้พวกนี้เนี่ย มันสามารถทะลุได้นะครับ เอาหมุนติ้วเลย เห็นปะ มันทะลุอยู่เนี่ย <laughs> เออ เกมนี้มันก็ทำเหมือนเหมือนเนาะ ไอ้ห่า ทะลุใบไม้ได้ แต่ทะลุสิ่งก่อสร้างไม่ได้ สิ่งที่เราสร้างมาแล้วอะ เออ ต้องมาเคลียร์อีก ดูสิ เศษซากอารยธรรมตัวเองแท้ๆ เพิ่งตัดไปแม่งก็งอกขึ้นมาแล้ว เอาเอาหมุนหมุนหมุนอยู่กับที่ ดูมันงอก หมดยัง โอ้กองอยู่ตรงนี้เต็มไปเลย เราควรจะสร้างกำแพงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหลลง สร้างกำแพงกันเอาไว้ เดี๋ยวมันไหลลง จุดไหนให้กูสร้างได้บ้าง เอาตรงไหนได้ที่สร้างได้ตอนเนี้ย ได้สักจุดไหม ตรงไหนวะ ตรงนี้เห็นไหม ขยับ ขยับไปได้ไหม ไม่เอา ตรงนี้ไม่เอา เออ งี้ก็ได้ ไหนดูดิ ก็โอเคอยู่ ดูใบมงใบไม้เต็มไปหมดเลย มันร่วงนะครับ จริงๆเราเก็บเฉยๆก็ได้ เก็บแล้วก็โยนไปที่อื่น แค่เนี้ย แค่โยนไปข้างใน เท่านี้ มันก็ไม่ร่วงแล้ว ดูมันร่วงลงมา โอ้โห อ้าวอ้อติดติด เกะกะถอนทิ้งแม่งเลยหมันไส้ โยนเข้าไปข้างใน โยนเข้าไปข้างใน โยนเข้าไปข้างในแบบนี้เนี่ยเนี่ย โยนเข้าไป ให้มันอยู่ข้างใน ข้างในไง ข้างใน เข้าไปอยู่แค่ข้างในแค่นี้แหละ ก็จบแล้ว เออ อืม มันเยอะจัดนะครับ <laughs> แม่งเลยบั๊ก <laughs> เสียงแม่งบั๊ก เออ ไหนดูดิอันไหนมันเกยตื้น จะร่วงลงมาตอนไหนก็ไม่รู้ โอเค ไป เราเคลียร์บ้านเราต่อ ปล่อยแม่งไว้นี่แหละ อืม นี่แหละ เราในที่สุดเราก็ได้สิ่งที่เราต้องการมา แค่นี้แหละ เออ แค่นี้บ้านเราก็กว้างขึ้นแล้วนะ แช่แถวนี้ให้หมดดีกว่า แถวในรู้สึกว่ามันจะไอ้นี่นะ จะไม่ร่วงนะครับ อืม เอาเมื่อกี้ก็เก็บมาตั้งเยอะทำไมมันมาแค่สี่เองวะ เออ นี่ใช้แถวข้างล่างๆเนี่ยให้หมดหมด ไม่หมดก็ค่อยโยน อืม เนี่ยแถวๆนี้ใช้ให้หมด ใช้ให้แม่งหมดหมดไป โถ่เอ้ย ตกนิดตกหน่อยกูก็เจ็บแล้วเนี่ย อ่อนแอจังวะเฮ้ย มึงอ่อนแอไปแล้วนะ อือหือ โอเค เราลงมา ลงมาเคลียร์ก่อน เคลียร์ข้างล่างให้หมดก่อน แม่งเยอะชิบหาย อ่า แต่แถวเนี้ย เอาเอาไปให้หมด เอาไปใช้ให้หมด ไม่หมดก็โยนโยนตรงนี้เลย มันจะได้ไม่นี่นะครับ จะได้ไม่ร่วง หญ้าเราเพิ่งตัดไปดูดิ แม่งกลับมาโตเหมือนเดิมแล้ว เสียดายจริงๆ เสียเวลาตัด อืม รอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วล่ะมั้ง ใช่เปล่า น่าจะรอบสุดท้ายแล้วแหละ ใช่ปะ ไม่ใช่เว้ย เหลืออีกสองรอบเนี่ย เหลืออีกรอบ รอบเดียว เสียน เย้ย โอ้โห สูงชิบหาย สี่ โอเค ครบแล้ว อืม แค่นี้แหละบ้านเราก็กว้างขึ้นเยอะเลยนะ ไอ้ต้นนี้เราสามารถปีนขึ้นไปได้ปะ เอาแล้วแผงๆอย่างเงี้ยกู เฮ้ย ได้เว้ย ปีนขึ้นมาแล้วหยิบใบพวกนี้ได้ไหม ไม่ได้ละ เนี่ย หยิบดอกพวกนี้ก็ไม่ได้เนาะ โอเค อ่า นะ ผมว่าคลิปนี้มันคงจะยาวเกินไปแล้วแหละนะ งั้นรวบและตัดตอนนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราขอตัดไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาพวกวางสิ่งของสิ่งต่างๆนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวคราฟอาวุธด้วย เดี๋ยวว่าจะไปตีแมงมุมนะครับ เดี๋ยวคราฟธนงธนูอะไรเยอะๆนะ อ่า ดูที่ผมตัดนะครับ มันเยอะขนาดเนี้ย ดูสิ เนื้อเน่าอุบาลเลย <laughs> มีสารพัดสารเพเลยนะ อ่า ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็รวบรัดตัดตอนเหมือนเดิมนะครับ ก็ตัดไปแล้วก็เจอ กันอีกทีหนึ่งคลิปหน้าเลยนะ คลิปนี้ก็ฝากกดปุ่มไลค์นะ กดรัวๆเลยนะ กดทุบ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 มันไปเลยนะ ทุบปุ่มไลค์ให้พังไปเลยนะครับ อ่า แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย
Time to reload.